ประเทศไทยของเรา ตั้งอยู่ใน ภูมิประเทศ และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง จะเห็นได้ว่าสภาพแวดล้อมในรอบปีของประเทศไทยเรานี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศต่างๆนั้น จะไม่ค่อยผันแปรมากนักถ้าเทียบกับในประเทศของภูมิภาคอื่นๆการที่เราตั้งอยู่ใน ภูมิประเทศและสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมเช่นนี้ จึงก่อให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ ที่ดีเป็นอย่างยิ่ง ความหลากหลายทางชีวภาพ ทั้งในมิติของ เชิง นิเวศระบบนิเวศ ก็พบว่าเรามีระบบนิเวศที่ หลากหลายเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นระบบนิเวศทางด้านป่าไม้ ทั้งป่าบกป่าชายเลนป่าผลัดใบหรือว่าป่าดงดิบ หรือป่าเบญจพรรณหรือป่าอื่นๆตามที่เราจะเรียกกัน นอกจากนี้ยังมีระบบนิเวศทางด้านการเกษตรซึ่งก็มีการ ปลูกทั้ง พืชสวนพืชไร่หรือว่า ไม้ผลต่างๆรวมทั้งระบบนิเวศในเชิงของศิลปะและวัฒนธรรมที่อยู่อาศัยของ คนในแต่ละภูมิภาคอีกด้วย นอกจากนี้แล้วความหลากหลายในมิติของ จำนวน ชนิดพันธุ์พืชและสัตว์ เราพบว่า ชนิดพันธุ์พืชและสัตว์ในประเทศไทยเราเนี่ย มีนับหมื่นชนิดทีเดียว แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางชีวภาพที่มีอยู่อย่างมาก และหากเรามองให้ลึกลงมาอีก ในเชิงความหลากหลายทาง ชีวภาพมิติทางพันธุกรรม ก็พบว่า พืชและสัตว์แต่ละชนิดนั้นจะมีความหลากหลายทางพันธุกรรมอยู่เป็นจำนวนมาก เห็นได้ว่า ข้าวในประเทศไทยเราเนี่ยมีเป็นร้อยชนิดทีเดียวนะเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นอย่างยิ่ง แต่เท่าที่ผ่านมานั้น เราไม่ค่อยคำนึงถึง ความหลากหลายทางชีวภาพที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชิงการให้ปัจจัยสี่ ต่อ มวลมนุษย์และต่อประชาชนของเรา ไม่ว่าเป็นในเรื่องของ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรค ซึ่งเราก็ได้จากความหลากหลายทางชีวภาพมานั่นเอง ประโยชน์ทางด้านอื่นที่สำคัญก็คือในเรื่องของการที่จะเป็นวัตถุดิบในการที่จะสร้าง ผลิตภัณฑ์ทางด้านอุตสาหกรรมต่างๆ แล้วก็ประโยชน์ในด้านการสร้างความมั่นคงให้กับ ระบบนิเวศของประเทศไทยให้เราได้ มีความ ผาสุกและมีความสมดุล แต่ระยะหลังเราได้มีการทำลายในเรื่องของชนิด พันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์เป็นอย่างมาก เรามีการนำ เมล็ดพันธุ์พืชหรือสัตว์บางชนิดที่ได้จากต่างประเทศเข้ามาเพาะเลี้ยงในประเทศไทย โดยที่ไม่ได้มีการศึกษาหรือวิจัยอย่างชัดเจน ผลในระยะยาวที่เกิดขึ้นก็คือก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบนิเวศ รวมทั้งบางด้านอาจจะเกิด ผลเสียหายต่อสุขภาพของมนุษย์เราอีกด้วย ในบางชุมชนได้มีการคำนึงถึงเรื่องของความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพ จึงได้มีการดำเนินกิจกรรมในเรื่องของการที่จะใช้เมล็ดพันธุ์พืช ในการเพาะปลูก โดยเน้น พันธุ์พืช ที่มีอยู่เฉพาะในท้องถิ่นของประเทศไทยเรามาใช้ดำเนินการ ซึ่งก็จะก่อให้เกิดผลประโยชน์เป็นอย่างดีต่อ ทั้ง ผู้บริโภค ผู้ผลิต และผู้ที่เกี่ยวข้อง ในทางด้านการเกษตรอีกด้วย ซึ่งเราควรจะได้มีความรู้ในเรื่องนี้เพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้ ในการจัดการกับความหลากหลายทางชีวภาพของท้องถิ่นของเราต่อไป